วันนี้ The Lighthouse Cafe มีแขกรับเชิญที่พิเศษครับ นั่นก็คือ
สวัสดีครับ
น้องสกายครับ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรอ่ะ
อืม เราจะทำเมนู Chocolate Crack ครับ อร่อยแน่นอนครับ ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ <laughs> เมนูนี้ โอเค ผ่าน แล้วก็สำหรับ chocolate crack นะครับ เราก็จะบีบเลยสกาย เราจะมาทำเมนูที่สกายชอบแล้วกัน วัตถุดิบของวันนี้เรามีอะไรบ้างครับสกาย
วันนี้เราก็จะมีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องดื่มเราจะใช้นมนะครับ แต่ว่าวันนี้พี่ผมก็จะมาฟรีสไตล์ดู
ใช่ เพราะว่าผมพี่เพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตแข็งอะเป็นช็อกโกแลตปุ๊บแล้วก็ใส่นมอะคงจะไม่มีรสชาติเลย
อืม
วันนี้อาจจะทำเป็นคาราเมลนมคาราเมลก็ได้นะ นมวานิลา ลองคิดดูก่อน แต่ขอทำตัวช็อกโกแลตก่อนแล้วกันนะ ช็อกโกแลตที่เราจะมาใช้วันนี้นะครับ ก็จะประมาณ สิบห้ากรัม ได้ประมาณ สอง แก้วนี้นะครับ ซึ่งแก้วนี้ก็เป็น สิบหก ออนซ์อ่า so fifteen grams chocolate จุบจุบโอเค มาเดี๋ยววันนี้สกายจะเป็นคนทำนะ สกายจะใส่ช็อกโกแลตนะ เข้าไปในชามนี้นะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำร้อน
อือฮึ
หรือเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะทำทำไมเหรอสกาย เพราะว่า
We're gonna melt the chocolate.
ใช่ we're gonna melt the chocolate ก็คือเราจะมาละลายช็อกโกแลตของเรานะครับ ช็อกโกแลต สิบห้ากรัม อ่ะ เทเลยเออซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะเลือกเป็น dark chocolate นะ อ่ะ คนเลยสกาย เห็นไหมเขาเริ่มละลายแล้ว
อืมอืมครับ
so you want to คนจนกว่าจะเป็นซอส เป็นน้ำช็อกโกแลตเลย ซอสช็อกโกแลต ว้าว ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ <laughs> เมนูนี้ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัว dark chocolate ของเราเข้าไปในแก้วพลาสติกเรา แล้วต้องเป็นแก้วพลาสติกนะครับ เพราะว่าตัว chocolate crack นะครับ เราก็คงจะบีบแก้วไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแก้วพลาสติก มา ตักไปนะสกาย แล้วก็เราก็จะมาหมุนแก้วนะสกาย
อืมโอเค
แบบนี้ไปเลยเห็นไหมอ่ะ หลังจากเราใส่ช็อกโกแลตปุ๊บนะครับ แล้วก็หมุนไปหมุนมา เราก็จะได้แก้วประมาณนี้ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะ อืม โอเค ตาสกายครับ
อืม ก็ตักช็อกโกแลตนะครับแล้วก็จะ
ใช่ ตักให้เต็มเลยสกาย ถึงก้นของแก้วเลย ใช่ใช่ใช่ ตักไปเลย โอเค ผ่าน ได้อยู่ครับ ใส่แก้วของเราในตู้เย็นประมาณ ห้า นาที ก็แข็งตัวแล้ว ระหว่างเรารอแก้วแข็งตัว พี่จะมาทำตัวน้ำดีกว่า
อืม
จะให้สกายเลือกนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราทำเป็นเครื่องดื่มนมแล้วกันนะ หลายๆคนก็จะใส่คาราเมลหรือวานิลลาหรือช็อกโกแลตอะไรแบบเนี้ย แต่วันเนี้ยพี่อยากให้สกายมาลองชิม สองอย่างอันนี้ อันเนี้ยคือเป็น บัตเตอร์สกอตช์ อ่าสกายเขาชอบกินเนยนะทานเนยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆเนยนิดนึงแล้วกันนะ
อืม
เป็น บัตเตอร์สกอตช์ แล้วอันนี้ก็จะเป็นวานิลลาแต่จะเป็นวานิลลาแบบมาดากัสการ์ มันก็จะ มีอีกรสชาติหนึ่งเป็นมาดากัสการ์ bean อ่ะสกายดมก่อน อ่ะ
เหมือน peanut butter
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่มันจะมีความแบบมันๆมากกว่าคาราเมลหรือ salted caramel แล้วก็จะมีตัว วานิลลาเนี้ย
<laughs>
ชอบอันไหนสกาย
That is fun.
You want this? Okay. ก็เดี๋ยวสกายเทตัว Madagascar Bean Vanilla นะ เข้าไปในนี้ สิบ มิลลิลิตร ก็พอ แล้วก็สกายเท นม หก ออนซ์ กับตัวซอสเข้าไปในบีเกอร์
ต่อครับต่อ จิ้มเหรอรสชาติไงรสชาติไง
คือ
นมครับ
นม
คือกันนมเหรอ่ะ
โอเค ตัวนี้เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อืมครับครับ
อ่ะ นี่เราก็จะเป็นแก้วของเรา นี่ของสกายอ่ะ นี่ก็คือ chocolate crack ของเรา พี่ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว อันนี้อร่อยไหม
อื ม
It's good. โอเค เดี๋ยวพี่ลองเทแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับ chocolate crack นะครับ เราก็จะบีบเลยสกาย
อืม
เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ครับ ซึ่ง ส่วนตัวพี่นะ <laughs> พี่ว่าเนี่ย เราจะได้รสชาติช็อกโกแลตหรือเปล่าสกาย What do you think?
ไม่น่า
น่าไม่น่าใช่ไหมอ่ะลองชิมกันดูก่อน Presentation นะ หน้าตาดูดีมาก อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่ว่าเมนูเนี่ยทำสนุกแล้วก็ถ้าเราทำเป็นนมช็อกโกแลตก็น่าจะเหมาะมากกว่าเป็นตัววานิลลา
อืม
วันนี้เป็นไงบ้างสกาย สนุกไหม
ก็สนุกดีครับทำเครื่องดื่มอันแรกของสังคมครับ
ใช่ This is your first one. อ่ะ อันเนี้ยก็จะง่ายๆหน่อยนะ เดี๋ยวอันต่อไปนะ ก็จะขึ้นมา advanced กว่านิดนึงแล้วกันนะ แต่นี่ก็คือตัว chocolate crack ครับ